ไอ้โดนแล้วเหรอโดนแล้วเหรอ โอ้ยโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ นี่แหละครับมันจะกินก็กินติดติดกันแบบนี้แหละครับ เอฟ ซี สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
ค่ะ
เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
อ่าอย่างที่บอกนะครับในคลิปที่แล้วนะฮะว่าเราจะขยับมาอีกประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับพอดีเรามองเห็นว่ามีเหมือนเป็นจุดที่นักตกปลานะครับเคยมาตกปลาเป็นทางโล่งๆอะไรเงี้ยก็ตอนนี้เข้าหมายแล้วสิ่งที่เราเจอสิ่งแรกคืออะไรเด็กๆเนาะขยะเยอะมากนะนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะ
ขยะ
นี่ครับ ขยะนี่ครับแขวนตามต้นไม้อย่างเงี้ย เอฟ ซี แล้วก็นี่หลังนั่นเองนี่บานเลยอันนี้คือไม่ใช่ขยะเรานะเป็นขยะน่ะเนี่ยขวดเบียร์ก็มีขวดเหล้านะครับเนี่ยก็เดี๋ยว ก่อนที่เราจะตกปลาเราทำความสะอาดก่อนนะอย่างที่บอกคือเราพยายามจะรณรงค์นะครับให้นานานักตกปลาเวลามาตกปลาเนี่ยช่วยรักษาความสะอาดกันนิดนึงนะครับเพราะอย่างจุดที่เรามาตกเนี่ยมันมีเจ้าของนะแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นใครแต่เขาไม่ได้มีป้ายปักว่า
ห้ามตกปลา
ห้ามตกปลาอะไรเงี้ยแต่เรากลัวไงว่าวันข้างหน้าเนี่ยถ้านักตกปลามากันเยอะๆแล้วมาสร้างเอ่อความสกปรกในพื้นที่ของเขาอย่างเงี้ยเขาอาจจะปักป้ายเอ้ยปักป้าย
ไป ไป ไป
<laughs> เขาอาจจะปักป้ายว่าห้ามตกปลาพื้นที่ส่วนตัวเราก็ไม่มีละหมายแบบนี้ที่มันดีๆปลากินดีๆเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็อาจจะไม่ได้ตกแล้วนะครับนะก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนิดนึงแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะช่วยกันเคลียร์ก่อน อ่าเก็บใส่ถุงพลาสติกเก็บใส่ไปแล้วก็ถ้าเป็นขวดเดี๋ยวเราไปขายได้ด้วย เฮ้ยนี่โหเขาได้ปลาปักเป้าด้วยอ่ะ
Seventy-two hours later.
เรียบร้อยแล้วนะครับสะอาดเอี่ยมนะครับนะแล้วก็ขยะตรงนี้เดี๋ยวเราเอาไปทิ้งที่บ้านอ่ะผสมเหยื่อเลยมาเด็กๆก็ปกติที่เราตกนะครับมันก็จะมีเหยื่อเหลือก้นๆถังนะครับเหยื่อพวกนี้แหละมันจะเป็นหัวเชื้อชั้นดีเลย เอฟ ซี มันจะมีความเปรี้ยวอะไรที่มันหมักข้ามคืนอย่างเงี้ยฮะ เราก็จะใส่รวมไปด้วยแล้วก็เราจะเติมอะไรก็เติมไปเช่นรำขนมปังนะครับแล้วก็สูตรของเราช่วงนี้ที่เราตกคือพยายามใส่กล้วยน้ำว้าให้เหยื่อมีความเหนียวนะครับเพราะว่า ตกแม่น้ำเนี่ยแป๊บเดียวถ้าเหยื่อมันร่วนเนี่ยแป๊บเดียวเหยื่อก็หมดนะครับเวลาปลาใหญ่เข้ามาเนี่ยมันก็ ไม่ทันเหลือแต่ตะกร้อเปล่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับหมายนี้ไฮเกรดจินามณีชอบมากนะครับ ขาดไม่ได้เลยเหยื่อตรงนี้มันมันต้องคาวนิดนึงนะครับซึ่งไฮเกรด ของจินามณีเนี่ยมันจะมีเอ่อคุณภาพสูงกลิ่นมันจะแรง ขนมปังใส่ไปเพิ่มไป ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับรอแค่ปลากินเบ็ดแค่นั้นนะครับส่วนน้องแดนน้องหมิวก็ไปสั่งข้าวนะครับ น้องบุญก็เตรียมวัดปลาหมายนี้ขยงเยอะจริง เอฟ ซี คือถ้าเป็นปลาขยงเนี่ยจะไม่ได้เอาลงนะครับพยายามปลดแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ เพราะปลาขยงนี่คือ ส่วนใหญ่ตัวเล็กนะ นี่ย้ายมานี่ยังไม่โดนกระมังนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองตามต่อไปครับ เฮ้ยเอาแล้วครับ มีเด้งครับดึกๆครับกำมังหรือเปล่า เอาเขียวคันเขียวคันเขียวขยับครับ เฮ้ยกำมังมาแล้วนะครับ อ่าโอเคมันอยู่เป็นฝูงครับเดี๋ยวคงมาเรื่อยๆนะ ไป ของบุญตอนนี้ติดต่อไปแล้ว
แต่ลากมาเมื่อกี้มีดิน
เออ มันเบ็ดหลายตัวไงแต่ก็ถ้าเราลากช้าอย่างเงี้ยมันอาจจะติดตอติดอะไร น่าจะมีปลาอยู่ด้วยครับ อ่ากำมังมาอีกแล้วเฮ้ยกี่ตัว
ตัวเดียวพี่ครับ
อ่าแจ๋วเออเริ่มมาแล้วครับ หลังจากขยงไปนะครับกำมังมาเรื่อยๆครับ อันนี้พี่หมิวกับ พี่แดนไปซื้อเสบียงนะครับ
ไปซื้อข้าวครับ
ล่าสุดโทรมานี่ถามว่าเอาสตรอเบอรี่เป็นนมสดหรือเปล่านะ
อุ้ย
เออ นี่อีกแล้วโอ้ย
อุ้ย เป็นมาแล้วมาแล้ว
มาเป็นชุดครับมาเป็นชุด บุญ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 พี่หมิวมาแล้วซื้อข้าวมาแล้วน่ะ
ผมก็ไก่หนึ่งก็ปลากินนะโค
<laughs> นี่ซื้ออะไรมาให้กินเนี่ย
ว้าว
อะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้แก้วโคตรน่ารักเลย
โอ้ยสตรอเบอรี่โยเกิร์ตโอ้โห หมดแล้วมั้งตังเนี่ยที่ให้ไปเนี่ย โอ้ยข้าวน้ำครบแจ๋วเลย
มาพี่แดนมาเดี๋ยวผม
รอดถึงเย็นแล้วครับวันนี้
นั่งยาวๆเลย
เออ ได้กำมังอยู่หลายตัวแล้ว ตามต่อครับกำลังตามปลาใหญ่ครับ
เกือบสิบ เกือบสิบแล้ว
วันนี้พาเด็กๆออกมากินข้าวนอกบ้านครับ อาหารหลักร้อยนะครับแต่วิวหลักล้านครับนี่ ก็กินให้อิ่มแล้วสู้กันต่อวันนี้ อยากเจอปลาอะไรแปลกๆนะครับเวลาเรามาตกที่นี่เราจะเจอปลาแปลกๆเสมอนะครับไม่ใช่แค่กำมังนะครับไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีปลาแปลกหรือเปล่าจะพยายามมันต่อไป นะครับวันนี้ขนเสบียงน้ำดื่มขนมหวานด้วยใช่ไหมโอ้เดี๋ยวกินข้าวเสร็จกินขนมหวานต่อกินขนมหวานปั๊บเสร็จน้ำกินน้ำต่อนะครับกินน้ำเสร็จปั๊บนอนครับ <laughs>
ไม่ต้องดูซันเบ็ด
เชื่อไหมคนคนที่ไปก่อนเนี่ยให้ทายใคร
ผม
หนู
เนี่ยสองคนนี่แหละ
ไม่ไม่ไม่รู้ใครไม่รู้ใครเหมือนกัน
อืม
พ่อจ๋าขึ้นหลังคาหน่อย
กลางแม่น้ำครับ
ไม่รู้ครับ
นี่ไงได้ได้กุ้งก้ามกรามมาแล้ว
เฮ้ยได้กล้ามกุ้งขึ้นมาหนึ่งตัว
โอ้ยอ๋อ
บินมาเลยจ้ากำมัง
ฝั่งนู้นเขามองเลย
ได้กำลังมาฆ่าแล้ว
ถ้าสมมติกิ้งไปเลยจำ
หื
ถ้าเรากิ้งไปห้าคันพร้อมกัน
ว่ายน้ำ
หมิวใบลุกไปเร็วพันสอง นี่ครับ
นะ
ดึกดึกดึกแล้ว
น้องแดนยังไม่ทันเอาปลาใส่กระชังครับพันสองกินอีกแล้วครับเฮ้ยคันนี้คันนี้กินหรือเปล่า
เฮ้ยแดนคาร์ลอน
ปั้มลงไปเลยเนี่ย ได้ไหมหมิว
น่าจะ
น่าจะ
น่าจะติดกล้วยกล้วย
อะไร
กล้วย
อะไร
กล้วย
กล้วยอะไรขำอะไรกัน นะ อ๋อต้นกล้วยเหรอ
ต้นกล้วย
งงเลยน่าจะติดกล้วยอะไรกล้วยกล้วยเหรอนี่ไง ไอ้โดนแล้วเหรอโดนแล้วเหรอ
ปลาใหญ่
โอ้โห เอฟ ซี ทำไมเขากากขนาดนี้เนี่ย
เอ้ยสิคะหนูถูกใส่ร้ายหนูถูกใส่ร้าย
จ้าจ้าจ้า <laughs> มาเป็นเพลงมาเป็นเพลง ถือว่าแก๋วถ้ายกขึ้นมาแล้วหลุดนี่ควรพิจารณานะ นะคุณควรลาออกนะเฮ้ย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  เออ
ไม่ทำ
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะหมานจัดอ่ะอืม
โอ้โห นี่ยังไม่ทันปลดนะครับปลาตัวเมื่อกี้นะครับมันกินเป็นชุดๆจริงๆนะ ดึงดึงสะสมไปเรื่อยๆครับกำมังเล็กกำมังใหญ่นะครับ มาเรื่อยๆครับโอ้โหกินเป็นชุดๆจริงๆครับ นี่ไฮเกรดจินดามณี คันขวาเพิ่งตีไปครับเมื่อกี้มีขยับเลยครับ
ขยับ
อืมขอบคุณครับ โอ้สังขวาสไซส์สวยครับ หลากหลายครับที่นี่ ยาวกว่าฝ่ามืออีกนะดูดิ <coughs> ไซส์สวยเลยครับฮะ คันแรกบนราวอีกแล้วกินอีกแล้วไปหมิว มันกินเรียงกันเลยอ่ะ
สังขวาส
โอ้โหสังขวาสเป็นไงวัดปั๊บรู้เลยครับ เอฟ ซี เดี๋ยวดูสิครับจะหน้าแหกหรือเปล่า
อุ้ย
นี่มันกินเรียงกันเลยปะเนี่ย
พี่ตั้มมันไม่มีปลา
ติดกันหรือเปล่า
อุ้ยอีกแล้ว
มันติดกัน
เออคันสามกินมั้น่ะ มันเป็นอย่างนี้แหละครับ ปลาถึงไม่เต็มกระชังสักที คือทุกคนพยายามหาปลานะครับ แต่เขาพยายามปล่อยปลานะครับ
หนูโดนใส่ร้ายหนูโดนใส่ร้าย
จ้าจ้าจ้า
เอาดิเอา
เอาละครับหลังจากที่กินตัวนี้ไปครับกินอีกแล้วกินอีกแล้วโอ้ย
ลอง ลองแดงคันเขียว
เอาเอาปลาลงไปลงไป โอ้ยโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ นี่แหละครับมันจะกินก็กินติดติดกันแบบนี้แหละครับ เอฟ ซี
ผมย้อนมา
กำมังครับกำมัง
เฮ้ยทุกคนอยู่ได้เทโพ บอกคนฝั่งตรงนี้อยู่ได้เทโพผล
ใส่เยอะจัดครับ
บนเปิดนะลอกคันนั้นดูดิ
สองตัวครับสองตัว
ไปสาย
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดเบ็ดก่อน อันนี้เป็นวิธีการหลบเลี่ยงผักตบโดยไม่ต้องเก็บเบ็ดขึ้นมานะครับก็กดสายลงไปนะครับสายก็จะจุ่มน้ำนะครับ นี่ เวลาปลากินก็มันก็จะดึงไปเลยนะครับผม ไม่ดึงนะครับมันจะขัดกระรอกอยู่
แล้วเราก็ต้องซื้อคันใหม่อ่ะ
ถึงดึงก็ไม่แรงนะครับถึงแรงก็ไม่หล่นนะฮะถึงหล่นก็ไม่ไกลนะครับ
ถึงไกล
ถึงไกลก็ไม่เก็บครับปล่อยไปเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกินแบบนี้เท่ดีอ่ะ <laughs> วัดขึ้นมายกขึ้นมา ติดเปล่าเฮ้ยมันดึงแบบแรงเลยเหรอบุญ
ปันยก
เฮ้ย
ลมเปล่าลมมา
ใหญ่เปล่าใหญ่เปล่า เฮ้ยนี่นี่นี่คันนี้ด้วยคันนี้ด้วยเร็วหมิวเร็วเฮ้ยมันกินพร้อมๆกันเลยอ่ะ กินแบบนี้เท่ดี <laughs> ยกดิยกดิ
ชุดเดียวกันชุดเดียวกัน
นี่ กำมังอีกหนึ่งแต้มครับกำมังดุมากครับตรงนี้ นี่แม่ดึงคันแบบโยกเลยนะเออตั้งแบบนี้ก็ดีอย่างไงเนาะ มันผลักตบมันลากไม่ไอ้นี่ด้วยแล้วเวลาปลากินมันโยกแบบชัดเจนอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยมันจะมีแอ่งเขานั่งตกปลาลง ปลากินปลากิน พันเป็นตอหม้อ
เป็นช่วงเวลาที่กินเมื่อวานเลยนะตกทางนู้นนะ
เนี่ย
ไอ้นี่อ่ะหัวหน้าเขาเขาต้องไปดู
โอ้ไซส์สวยครับกำมังตกสนุกครับตกได้กินทั้งวันจริงๆ อ่ะมาสรุปผลกันหน่อยครับเอ่อหมายนี้นะครับเป็นหมายที่ห่างจากหมายที่แล้วประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรได้นะครับจากข้างหลังนู้นเราขยับมาเรื่อยๆลุยผ่านมาเลยนะครับมาเปิดหมายใหม่ก็ยังไม่เจอปลาแปลกๆปลาใหญ่นะ
ครับค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลากระมังรับแขก ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออนี่เดี๋ยวจะให้ดูปลารวมนะครับอันนี้คือสองคลิปนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ เอฟ ซี ก็ปลารวมเด็กๆว่าทั้งหมดกี่โลนี้
หกห้า
แดนอ่ะ
ผมว่าหก
อ่า
หัวเจ็ด
เฮ้ย ถึงเจ็ดเหรอ
หัวสิ
คนนึงว่าห้าคนนึงว่าหกคนนึงว่าเจ็ดลุงว่าแปดอ่ะ
โอ้โห
โดยเฉพาะปลาพรมเนี่ยน่าจะเกินโลแน่แหละดูมันอ้วนตับเลยนะครับ นะก็วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เออเห็นน้องหมิวบอกว่าน้องหมิวนี่เรื่องภาษาอังกฤษนี่เฉียบเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เคยไปเรียนต่างประเทศด้วย
ใช่
อ่าอย่างหนึ่งนี่ภาษาอังกฤษว่าไง
one
สอง
two
สาม
three
ห้าเอาใหม่
four อะไร
อย่างหนึ่งภาษาอังกฤษว่าไง
one
สอง
two
สาม
three
สี่
four
ห้า
five
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
สิบ
ได้เหรอ
เป็นลูกครึ่งไทยไทยอังกฤษ
อ๋อลูกครึ่งเหรอ
อ๋อ
ใช่
แม่เป็น
ต้องพ่อก่อนดิพ่อ
<laughs> พ่อเป็น
ฝรั่ง
แม่เป็น
มังคุด
ลูกออกมาเป็น
แตงโม
<laughs> ถึงว่าหัวล้านเดียว <laughs> โอเคครับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวเราต้องรีบกลับนะครับเย็นนี้มีเตะฟุตบอลนะครับผมก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับวันนี้ไฮเกรดโอ้โหกินจัดจริงๆนะครับห้าหกเจ็ดแปดโลเลยนะครับวันนี้ โอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับนี่บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เฉียบเลยครับลูกครึ่งเรา
เยอะ